แล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือบ้านพร้าวนะฮะ ท่าเรือบ้านพร้าวของเกาะลิบงนะฮะ จะบอกเลยว่านะฮะที่เกาะลิบงยังมีอะไรที่มันยังเป็นที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูนะฮะความเป็นที่สุดของลิบงคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เกาะลิบงนะครับเป็นเกาะที่มีพื้นที่ประมาณ 45 ตารางกิโลเมตรนะฮะซึ่งเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดตรังตั้งอยู่ในอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะฮะและเกาะลิบงเนี่ยครับมันจะมีความพิเศษที่มีมากกว่าสะพานที่ยื่นลงไปในน้ำที่ทุกคนเคยมาก็จะได้รู้นะฮะหรือว่าจะเป็น พยูนนะฮะที่มีเป็นฝูงใหญ่ที่สุดฝูงสุดท้ายของประเทศไทยอยู่ที่นี่ครับหมู่บ้านที่ลงไปในน้ำนะครับความน่ารักของชาวบ้านหรือว่าจะเป็นจุดชมวิวเขาบาตูบุเตะที่ถ้ามองออกไปเนี่ยก็จะเจอวิว 360 องศาของสะพานหอพยูนและหมู่บ้านและก็ส่วนที่เป็นเกาะลิบงครับ แต่วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับถนนเส้นหนึ่งบนเกาะลิบงนะครับที่มันครอบคลุมทั้ง4หมู่บ้านและมีความพิเศษกว่าที่อื่นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันคืออะไร และนี่นะครับถนนที่นี่เป็นถนนตัวหนอนนะฮะ พูดง่ายๆว่ามันคือถนนที่ทำจากอิฐบล็อกหรือ มันเป็นถนนที่ทำจากอิฐบล็อกนะครับนี่ครับนี่ ตลอดทั้งสายบนเกาะลิบงนะฮะ ซึ่งถนนเส้นนี้นะฮะ เป็นถนนตัวหนอน ที่ ทำจากอิฐบล็อกหรือ พูดง่ายว่ามันเป็นถนน handmade ที่ยาวที่สุด เดี๋ยวผมจะขับรถไปดูนะครับว่าตั้งแต่ต้นเกาะจนถึงท้ายเกาะเลยนะฮะสำหรับถนนเส้นนี้มันมีความยาวเท่าไหร่และที่สำคัญนะฮะมันจะเหมือนกันไหมตั้งแต่ต้นซอยเฮ้ยไม่ใช่สิตั้งแต่ต้นถนนจนท้ายถนนที่เป็นบ้านหลังเกาะนะครับถนนเส้นนี้จะวิ่งผ่านหลักๆก็คือหมู่ได้นี่ หมู่ 1หมู่ 4หมู่ 7และไปถึงหมู่ 5เลยครับซึ่งเกาะลิบงจะมีอยู่4หมู่บ้านถนนเส้นนี้จะตัดผ่านทั้ง4หมู่บ้านเลยเดี๋ยวเราไปดูกันครับมันเป็นยังไง Hello Hello
ก็ถนนเกาะลิบงก็เป็นถนนตัวหนอน เส้นแรกที่สร้างบนเกาะลิบงก็เป็นถนนสายหลักของเกาะลิบงก็สร้างตั้งเสร็จตั้งแต่ปี 51 ก็ใช้ประมาณเกือบ15 ปี เป็นงบอบจ 60% แล้วงบอบต 40% ก็ได้รับรางวัลถนนเครือข่ายของจังหวัดตรังสมัยนั้นครับขึ้น ก็เป็นถนนที่มีความแข็งแรง ตั้งแต่สร้างถนนตัวนี้มาก็ยังไม่ได้ซ่อมนะครับ ก็ถนนยังอยู่สภาพเดิม ยังใช้งานปกติ ก็เป็นถนนที่มีความทนทนแข็งแรงมากนะครับ ตรงนี้เป็นถนนที่แปลกนะครับ เป็นตัวหนอนตลอดสาย ระหว่างฝั่งหมู่ 1ไปหมู่ 5ส่วนสายนี้ก็น่าจะเป็นถนนสายแรกที่เราในจังหวัดตรังที่มีความยาวมากที่สุดครับตรงนี้ครับ
เป็นถนนที่มันไม่ได้แบบ ขรุขระเลย ฟันเรือตกลงต้นหลกแจ๋เลยมาตน
มันไม่ต้นเลยครับ
เป็นเนินนะครับเป็นเนินและเป็นโค้งลงไปเพื่อเป็นการเตือนให้แบบว่าระมัดระวังนะครับสังเกตดูว่านี่ครับเขาจะทำเป็นสี แบบมีสีอื่นมาด้วยไม่ใช่แค่เส้นกลางสีแดงแบบตะกี้อย่างเดียวนะฮะ มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์จราจรฮะ ซึ่งมันไม่ได้มีความต่างอะไรนะครับตรงนี้นะครับเป็นถนนที่ทำด้วยถนนเหมือนกันแต่มันจะเป็นตรงหน้าโรงเรียนอย่างเงี้ยครับมันเหมือนว่าเขาทำสัญญาณจราจรมาให้ด้วยว่าตรงเนี้ยเป็นระวังให้เด็กข้ามอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ก็จะทาสีแดงกับสีขาวไว้เป็นเหมือนว่าทางม้าลายอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีจุดที่บอกว่า ให้ระวังให้จอดรถอะไรแบบเนี้ยให้คนข้าม ส่วนตรงนี้ นะครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นหน้าโรงเรียนเหมือนกันตรงนี้หน้าโรงเรียนบ้านบาตูปุเตะนะครับแล้วสิ่งที่เขาทำไว้ก็คือเหมือนลายเดียวกับสีเดียวกับที่เราเจอที่ตรงโค้งตะกี้แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับที่เป็นทางให้ข้ามถนนด้วยแล้วก็เหมือนว่าถ้ามันเป็นตรงเนี้ยมันเป็นเขตให้เราระมัดระวังซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่านี่คือไม่ใช่แค่สร้างไว้เพื่อความสวยงามเฉยๆ แต่ที่สร้างไว้มันทำให้เห็นว่ามันได้รับการใช้งานจริงและคุณรู้หรือไม่ว่า คุณรู้หรือไม่ว่าถนนเส้นนี้นะครับ ตั้งแต่ปีเขาเริ่มเปิดใช้มาตั้งแต่ปี 2551 ปลายปีนะฮะจนถึงปีเนี้ย 2660 60 อะไรนี่ ปีนี้ฮอกก็ฮอกเจ็ดอ่ะ ออกก็คือ ฮอกก็เจ็ดฮอกก็นะวะเอาจนถึงปีนี้ 2566 นะฮะใช้มาแล้วเกือบ 15 ปีและที่สำคัญคือยังไม่มีการซ่อมอะไรเลยเพราะถนนเส้นนี้ยังไม่ ชำรุดเลยครับ มาถึงจุดนี้จะเป็นจุดตรงกลาง center ของเกาะลิบงเลยครับตรงฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ฝั่งเนี้ยจะเป็นหมู่ 4 บ้านบาตูปุเตะส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นหมู่ 7 บ้านหาดทรายแก้วนะครับมีถนนแบ่งข้างระหว่าง 2 หมู่บ้านแล้วก็ตะกี้เรามาจากฝั่งโน้นคือหมู่ อะไรแหละหมู่หนึ่ง <coughs> จากท่าเรือที่เรามาตะกี้เป็นหมู่ 1 บ้านท่ามะพร้าวนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจุดท้ายเดี๋ยวเราจะขับไปดูว่าจนถึงหมู่ 5 บ้านหลังเขาเนี่ย จะมีความยาวอยู่เท่าไหร่แต่บอกก่อนนะครับเส้นแรกเราจะขับไปบนถนนสายหลักก่อน นอกจากถนนสายหลักแล้วนะครับฝั่งขวาจะเป็นถนนสายหลักส่วนถ้าเราตรงไปตรงนี้จะเป็นสายรองตรงนี้ก็เป็นสายรองคือล็อตแรกนะครับจะเป็นถนนสายหลักที่เขาสร้างมาล็อตแรกประมาณ7กิโลกว่าๆส่วนฝั่งเนี้ยที่เพิ่มมาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงว่าเพิ่มเท่าไหร่ตรงนี้มันจะเวียนเป็นวงกลมเลยครับ ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะมันอ้อมกลับไปถึงโน่นเลย เดี๋ยวเราไปดูต่อครับ และเราก็มาถึงถนนเส้นสุดท้ายไม่ใช่สิ สุดท้ายของจุดที่เป็นถนนตัวหนอนนะฮะ อยู่ที่หมู่ 5 บ้านหลังเขานะฮะและต่อจากนี้ไปก็จะเป็นตรงนี้นะครับจะเป็นแบบตัวหนอนนะฮะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นคอนกรีตธรรมดาสิ้นสุดถนนสายหลักแล้วนะฮะที่ความยาว7 กิโลกว่าๆเดี๋ยวเราไปดูถนนสายรองนะครับหรือว่าถนนสายที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่นะฮะ ว่ามีความยาวเท่าไหร่สำหรับที่หมู่ 5แห่งนี้จะมีอยู่1สายครับที่เป็นถนนสร้างขึ้นใหม่เดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีความยาวเท่าไหร่แล้วเรามารวมกันว่าระยะทางนะฮะถนนทั้งถนนสายหลักและสายรองของเกาะลิบงเนี่ยที่เป็นถนนตัวหนอนเนี่ยฮะจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับผม และส่วนตรงนี้คือ เส้นเสริมนะครับเส้นรองเส้นหลังที่ว่าเพิ่งสร้างขึ้นมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเส้นนี้ตรงหมู่ 5บ้านหลังหมู่ 5บ้านหลังเขาเนี่ยมีความยาวเท่าไหร่ ก็สิ้นสุดถนนสายรองนะครับที่บ้านหลังเขาหมู่ 5นะครับมีระยะทางที่ขับมาตะกี้ก็ นี่ครับ413 เมตรครับผม และนี่คือถนนสายที่เขาที่มีการสร้างเพิ่มมาใหม่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูว่า เนี่ยสายเนี้ยและสายรอบๆเนี้ย เพิ่มเติมจากสายหลักมาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูครับถนนสำหรับถนนสายนี้นะครับก็จะเป็นถนนสายที่เล็กกว่าถนนสายหลักนะฮะซึ่งจะถูกสร้างขึ้นมาให้เรียบกับ ให้ผ่าตรงกลางนะครับเป็นทางเดินตรงกลางระหว่างหมู่บ้าน ในหมู่ตรงนี้เราอยู่ตรงหมู่ 7นะครับบ้านหาดทรายแก้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สุดทนลงตรงร้านนั่งริมเลเลยนะฮะ อุ้ยตอนนี้กำลังจะสุดถนนนะครับนี่สุดถนนตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่ 7นะฮะสุดถนนตอนนี้วัดระยะทางได้ที่ 1.5 กิโลเมตรนะฮะตอนนี้เรากำลังจะเริ่มเส้นทางของหมู่ 4นะฮะบ้านบาตูเตะที่เป็นถนนสายรองหรือสายที่สร้างเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวเราจะขับไปดูว่ามันจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ เมื่อเปียกแล้ว และสิ้นสุดจนได้นะครับถนน สายรองนะครับที่หมู่ 4 สร้างเพิ่มมาก็จะอยู่ที่304 เมตร และสิ้นสุดแล้วนะครับวันนี้เราขับรถวัดถนนบนเกาะลิบงเฮ้ย เราขับรถวัดถนนบนเกาะลิบงที่เป็นถนนตัวหนอนเนี่ยนะฮะ ระยะทางทั้งหมด อุ้ยรถอีเขียวบง ระยะทางทั้งหมดนะครับ ที่ผมขับรถแล้ววัดมาก็คือ 10,123 เมตร ก็ประมาณ 10 กิโลเมตรนะฮะ ฉะนั้นนะฮะผมบอกเลยว่าณตอนนี้นะฮะ ที่ผมรู้นะ ถนนที่มันเป็นตัวหนอนอิฐบล็อกเนี่ยครับ ที่เป็นถนนสายหลักที่ใช้ขับรถขับอะไรเงี้ย ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย หรือจะยาวที่สุดในโลกก็ไม่รู้นะครับ ที่เกาะลิบงครับ อยู่ที่ประมาณ 10 กิโลเมตรครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อว่าช่วงนี้ลูกค้าน้อยนะฮะ สวัสดีลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ